รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกทุกที่ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ทีมงานช่างรู้ใจผมซะจริง ๆ เลยนะฮะ เป็นสายเนื้อครับ โอ้โห เนื้อจัดวางอย่างสวยงามลายมันแทรกทุกอนูขนาดนี้ <laughs> อยากได้เตาปิ้งเตาย่าง เออว่าแต่นี่เข้าเข้ารายการยังฮะ อ๋อเข้าแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมทักทายก่อนนะฮะ อยู่กับผมจโลธนพัฒน์นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชุมชนแชมเปี้ยนครับ รายการที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะ เพื่อเป็นปากเป็นเสียง เป็นตัวแทนของชุมชนนะครับในการทำคอนเทนต์อวดของดีโชว์ของเด็ดในชุมชนจนต้องยกให้เป็นแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับแหมวันนี้ครับเรามาเจอกันวันศุกร์ที่ สิบ มีนาคมนะฮะ สุขกายสบายใจแบบนี้นะฮะ คือนอกจากเนื้อลายสวยๆที่อยู่ตรงหน้าผมแบบนี้แล้วเนี่ย วันนี้ครับผมยังมีอาหารจากแดนใต้มาฝากกันด้วย เขาบอกว่าเป็นของแปลกแต่อร่อย เออ แปลกแต่อร่อยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องติดตามในรายการของเรานั่นเองนะครับ ว่าแต่เนื้อสวยๆตรงนี้คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ามาจากที่ไหน ทีมงานมาจากที่ไหนฮะ ไม่รู้ ทีมงานไม่รู้แล้วผมจะรู้หรือเปล่าครับเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรทีมงานไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปถามอินฟลูเอนเซอร์กันดีกว่านะฮะคุณไก่ครับ คุณไก่เดี๋ยวจะมาบอกเราไปชมคลิปกันครับ
ชุมชนแชมเปี้ยน
วากิวโคราชนะครับเป็นสายพันธุ์วัวสายพันธุ์วากิววากิวนี่เป็นที่โดดเด่นที่สุดนะครับที่สำคัญคือเป็นวัวจากญี่ปุ่นวัวญี่ปุ่นเป็นวัวที่เขาเรียกว่าเป็นราชินีของเนื้อมีความนุ่มความหอมสายพันธุ์ของเราที่ได้มาเนี่ยเราใช้น้ำเชื้อจาก อเมริกาและออสเตรเลียเอามาผสมกับวัวของไทยเพื่อให้ได้ไขมันแทรกนะครับไขมันที่ที่วัวที่ดีที่สุดของของวากิวนะครับหนึ่งจะต้องโครงสร้างใหญ่สองเนื้อนุ่มสามจะมีกลิ่นหอมของวากิวโคราชเนี่ยเราทำสำเร็จแล้วครับผมว่ามันถูกใจของของ คนไทยนะครับ การเลี้ยงวัวนะครับต้องเลี้ยงแบบปานีตเลี้ยงปานีตคือเลี้ยงยังไงหมายถึงว่าเราจะต้องดูแล การให้อาหารอาหารที่ให้กินต้องมีค่าโภชนาการ เกรดของญี่ปุ่นเนี่ยมีสิบสองเกรดโดยจะใช้ลายลายเนื้อหรือมาตรฐานของญี่ปุ่นแต่ของไทยจะตัดสี่เกรดเกรด C B และ A นะครับแล้วก็พรีเมียมดูที่ไขมันแทรกไขมันแทรกน้อยเราก็จะให้ตัว C แล้วราคาก็ต่างกันไปต่ำสุดคือ สองร้อยบาทต่อกิโลนอกจากดูที่ไขมันแทรกแล้วเป็นเกณฑ์แล้วเราจะดูที่กลิ่นของเนื้อเราจะมีการชิมนะครับชิมแล้วอีกตัวหนึ่งไขมันของเขานะจะต้องเป็นสีขาว กลุ่มลูกค้าผู้ซื้อเนื้อวัวจากเรานะครับหนึ่งผู้ บริโภคนะครับเรามีการขายออนไลน์สอง butcher สามโรงแรมในกรุงเทพเนื้อวัววากิวเนี่ยที่ดีที่สุดคือการปิ้งย่างทำสเต็กอันดับสองคือทำชาบูผัดกะเพราก็ใช้ได้หอมครับหอมเราได้ เป็นสินค้าดีเด่นของโคราช โทมาฮอคทีโบนลิปอายมาที่นี่มีหมดครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเนื้อลายสวยๆที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะฮะไม่ได้มาจากต่างประเทศแต่ว่ามาจากประเทศไทยของเรานั่นเองนะฮะและตอนนี้นี่เจ้าของเนื้อสวยๆตรงนี้อยู่กับผมแล้วนะฮะขอต้อนรับคุณไก่แล้วก็คุณมิ้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอันนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ฮะเนื้อลายสวยมากถ้าเกิดไม่บอกไม่รู้นะฮะว่าคืออยู่ในเมืองไทยของเรานี่คือมาจากที่ที่ฟาร์ม
ครับสวัสดีครับครับ ครับ ครับ
โดยตรงเลย
ที่ฟาร์มโดยตรงครับ
แล้วแต่ละส่วนที่เอามาคือเป็นเนื้ออะไรยังไงบ้างฮะ
อันนี้จะเป็นตัวส่วนของสันนอกค่ะ อันนี้
สันนอก
ใช่ อันนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมเลย เป็นตัวที่ลายที่ดีที่สุดตัวถัดมานี้ก็เหมือนกัน
ครับ
เป็นตัวเกรดพรีเมียมเหมือนกันค่ะ จะเป็นส่วนของริบอาย
ลิปอายตรงนี้แหละฮะชิ้นใหญ่มาก
อันนี้ ลายสวยสุดก็คือสันไหล่ค่ะ
ครับ สันไหล่
ต่อไปก็เป็นสันในค่ะ
อ่ะอันนี้สันในเชื่อว่าหลายคนคุ้นเคยแต่ว่าลายสวยขนาดนี้โอ้โหหาไม่ง่ายนะ
อันนั้นจะเป็นหมวกของสันสะโพกค่ะ เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพีคันย่า
พี่คันย่าเฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งเคยได้ยินแสดงว่าต้องเยี่ยมมากแน่นอน
เยี่ยมมากเลยครับ
ใช่ค่ะเป็น
นะฮะ
เนื้อที่มีความเข้มข้นของรสเนื้อแต่มันไม่ได้มีความเหนียวมาก
ครับ อ่ะแล้วชิ้นสุดท้ายตรงนี้ฮะ
อันนั้นเป็นลิปอายเหมือนกันค่ะ คล้ายๆกัน แต่ว่าอันนั้นจะเป็นเกรด B เกรดไขมันแทรก สามสี่ จะไขมันแทรกน้อยกว่าตัวนี้
ถามนิดนึงฮะวัวหนึ่งตัวที่เราเลี้ยงมาเนี่ยสร้างรายได้ให้กับเราได้ประมาณเท่าไหร่
แสน หกแสนเจ็ดครับ
แสนหกแสนเจ็ดต่อหนึ่งตัว
ครับ ครับ
แล้วคือทุกส่วนที่เราเลี้ยงมาก็คือสามารถนำมา
ครับ
ขายได้หมดเลยใช้อะไรเลี้ยงวัวครับคุณไก่ฮะ
ครับ ปกติก็ใช้แม่บ้านแหละครับ
เยี่ยมชอบตรงนี้ชอบตรงนี้ฮะใช้แม่บ้านเลี้ยงวัว
ครับครับ
คือช่วยกันช่วยกันในครอบครัว
ปกติก็ต้องใช้อาหารที่ดีนะครับ
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องของวัตถุดิบเราจะต้องเอามาจากธัญพืชนะครับมันจะทำให้เนื้อหอม
อืมอืม เห็นว่าได้ทำคลิปเมื่อสักครู่นี้เอาไปลงในเพจชุมชนแชมเปี้ยนของเราแล้วด้วยเป็นยังไงผลตอบรับ
ครับ ครับ ขายดีมากเลยครับ
ขายดีใช่ไหม
รวมถึงคนสนใจอยากเลี้ยง ก็ทางชุมชนเราก็พร้อมที่จะเป็นวิทยากรสอน ตรงนี้ก็อยากประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกร ถ้าสนใจอยากเลี้ยง เรายินดีจะเป็นพี่เลี้ยงให้เราเลี้ยงจนจนประสบความสำเร็จนะครับ
ทีนี้เห็นว่ามีร้านอาหารในชุมชนด้วยเป็นไงฮะผลตอบรับลูกค้าเยอะไหม
เยอะมากเลยตอนช่วงนี้พอรายการออกไปผม
ชื่อร้านชื่ออะไรครับ
วากิวโคราชครับ
วากิวโคราชเลย
ครับผม
วันนี้นะฮะทราบมาว่าจะมีโชว์ทำเมนูอาหารให้ผมชิมด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะโชว์ทำอะไรครับ
วันนี้จะทำสเต็กเนี่ยแหละค่ะ
สเต็กง่ายๆเลยนะแต่ว่าอร่อยนุ่มลิ้นแน่นอน
ใช่ แน่นอนค่ะ
วันนี้จะเอาส่วนไหนมาทำฮะ
สันนอกค่ะ
สันนอกเลยครับโอเคเราเตรียมครัวไว้ให้แล้วตรงนู้นเดี๋ยวเรามูฟไปตรงนู้นเลยฮะมาเริ่มเลยครับคุณมิวฮะ
ของเนื้อของเราไม่ต้องปรุงอะไรมากแค่เกลือและพริกไทยแค่นั้นเลยค่ะ
ครับ
ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมคือปกติบางทีเราทำสเต็กกินเองที่บ้านเนาะเราก็แบบสรรหา วัตถุดิบมาหมักเนื้อให้มันนุ่มที่สุด
ใช
นะใส่นู่นใส่นี่เต็มไปหมดเลย
่
นะฮะแต่ว่าวากิวโคราชนี่ไม่ต้องฮะแค่เกลือกับพริกไทยแค่นั้นเลย คือกลิ่นดีมากแล้วหอมมากฮะทีมงานหอมไหมหิวไหมฮะ หอมมากเนอะนะฮะคุณไก่หิวยังฮะ <laughs> คือคุณไก่คือน่าจะน่าจะน่าจะกินบ่อยอยู่แล้วนะ
ครับบ่อยนะฮะ
ใช่ไหมฮะโอ้โหไม่ไม่แบบพลิกไปพลิกมานะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าน้ำของเนื้อน่ะมันจะออก
ให้สุกทีละหน้านะ อ๋อ
ทำให้เนื้อข้างในเนี่ยมันแห้ง
อ๋ออันนี้คือเสร็จแล้วเหรอฮะ
แต่ ใช่ค่ะ
คือเราไม่ต้องเอาไปอบอะไรต่อแล้วเนาะ
ไม่ค่ะ
แค่จี่แค่นี้เลย
ใช่
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราลองหั่นดูนะฮะคุณมิวฮะ อือหือคุณมิวช่วยช่วยโชว์กล้องนิดนึงฮะนี่ฮะระดับแบบมีเดียมแรต้องแบบนี้เลยนี่คือความมืออาชีพคุณผู้ชมเสร็จแล้วครับทีมงานปรบมือ <laughs> สวยงามมากๆผมขออนุญาตขออนุญาตความเนื้อวากิวโคราชความมีมันอยู่ข้างบนมันแทรกตรงนี้แล้วจี่ออกมาดาดออกมาได้เป็นระดับมีเดียมแรอ่ะขอเป็นชิ้นชิ้นนี้ชิ้นนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ อิจฉาทีมงานบอกอิจฉา นุ่มมาก
ครับ
อืม
มันยังได้เคี้ยวอยู่แต่ว่ามันก็มีความนุ่ม
เฮ้ย
แล้วมีความหอมตามมา
ใครที่ยังชอบอะไรที่ยังมีความแบบว่าได้เคี้ยวหนึบๆอยู่ ยังได้เคี้ยวอย่างที่คุณมิวบอกและใครที่ชอบความนุ่มความมันแทรกอยากจะบอกว่ากัดไปทุกคำเนี่ยมันเนี่ยมันแทรกอยู่ในทุกอนูของเนื้ออยู่ในปากเพราะฉะนั้นความจุยซี่ยังอยู่ความหนึบความเหนียวของของเนื้อยังอยู่แต่เบามากนะฮะและที่สำคัญคือมันนุ่มมากทราบมาว่าคุณมิวนอกจากจะเลี้ยงวัวขายเนื้อแล้วไลฟ์สดขายเองด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในรายการของเราเนี่ยเดี๋ยวให้ลองไลฟ์ขายสดๆได้ไหม
ได้ค่ะได้ เลขเข้ามาค่ะวันนี้ไลฟ์ขายของกันมาแล้วนะคะวากิวโคราชมาแล้วค่ะ วันนี้มากันกี่คนเอ่ยวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษส่งฟรีนะคะทั่วประเทศนะคะมีเนื้อสี่แบบเลยค่ะมีลิปอายนะคะสองชิ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะแล้วก็ยังมีเนื้อสไลด์นะคะสำหรับปิ้งย่างเป็นเนื้อสไลด์ธรรมดานะคะสองแพ็คแล้วก็มีเสือร้องไห้หนึ่งแพ็คนะคะราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่พลาดไม่ได้อันนี้นะคะเด็ดเลยค่ะลูกมะพร้าวห้าชิ้นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าไม่พอแถมอีกหนึ่งชิ้นส่งฟรีอีกหนึ่งชิ้นนะคะ
ตอนนี้นะฮะใครที่ดูอยู่ในรายการของเรานะฮะบอกเลยว่าทั้งคุณไก่แล้วก็คุณมิวนะฮะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการของเราโปรโมชั่นคืออะไรครับ
ซื้อครบ สามพัน นะคะแถมแถมฟรีเลยนะคะลูกมะพร้าวพรีเมียมค่ะหนึ่งชิ้นและก็ส่งฟรีค่ะทั่วประเทศค่ะ
โอ้ โหทีนี้มีคุณผู้ชมถามถามมาว่าซื้อได้ที่ไหนยังไงฮะช่องทางการซื้อฮะ
ค่ะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะมีทั้ง Facebook ค่ะวากิวโคราชนะคะเป็นภาษาไทยค่ะหรือ ไลน์ แอดนะคะวากิวโคราชหกห้าสี่ค่ะแล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก เก้า ห้า สอง สามค่ะ
หรือว่าใครที่อยากจะไปเยี่ยมชมที่ที่ฟาร์มด้วยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ่า
ยินดีครับยินดีบังออนฟาร์มหรือวากิวโคราช
อ่ะสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวให้คุณไก่แล้วกันครับ
ครับ
นี่
ครับ
ขอแบบท้ายคลิปเมื่อสักครู่นี้อีกทีหนึ่งได้ไหมฮะ
โทโบฮอก ทีโบนลิปอายที่นี่มีหมดครับ
เย้ โอเค วันนี้ขอบคุณมากๆครับทั้งคุณไก่แล้วก็คุณมิวครับขอบคุณนะครับคุณผู้ชมคนไหนสนใจอย่าลืมนะฮะติดต่อไปได้นะฮะบอกเลยว่าวากิวพรีเมียมเป็นวากิวโคราชฝีมือการเลี้ยงของคนไทยแท้ๆแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะฮะและที่สำคัญคือส่งไปถึงบ้านได้นะฮะจะไปที่ฟาร์มก็ได้หรือว่าสั่งซื้อส่งไปถึงบ้านและราคาคุณผู้ชมบอกเลยว่าจับต้องได้ไม่แพงและที่สำคัญครับละลายในปากอันนี้ผม
ครับผมครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
confirm ว่าละลายในปากจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมานอกจากจะมีเนื้อวากิวได้ชิมกันแล้วยังมีอีกหนึ่งอาหารจากแดนใต้มาให้ได้ชิมกันนะแต่ว่าจะเป็นอะไรช่วงหน้ากลับมาครับ
มีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน